ล่าสุดสื่อจากนิกเกอิเอเชียเป็นคนออกมาแฉข้อมูลนี้นะครับว่าจีนกำลังซุ่มสะสมทองคำในปริมาณมหาศาลสวนทางกับการลดสัดส่วนการถือพันธบัตรสหรัฐลงเรื่อยๆนี่ไม่ใช่การเก็งกำไรธรรมดาแต่เป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวเพื่อรับมือกับโลกขั้วอำนาจใหม่ระหว่างจีนกับสหรัฐครับประเด็นที่น่าตกใจก็คือธนาคาร เอ เอ็น แซด หรือว่า Australia and New Zealand Banking Group เขาประเมินออกมาว่าจริงๆแล้วตอนนี้จีนอาจจะมีทองคำสำรองอยู่ในมือสูงถึง ห้าพันห้าร้อย ตันแม่เจ้าตัวเลขนี้สำคัญยังไงครับคือมันมีการเปรียบเทียบกับตัวเลขจริงที่ทางการจีนเปิดเผยออกมาเนี่ยว่าตอนนี้จีนมีทองคำที่ซื้อตุนนะครับเดือนละเก้าสิบตันร้อยกว่าตันบ้างในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วตอนนี้จีนมีทองคำสะสมอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย ตันเท่านั้นซึ่งจริงๆก็เยอะนะ สองพันสามร้อย ตันเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณสักอันดับสี่อันดับห้าของโลกแล้วแต่ถ้าสุดท้ายจีนมีทองคำตุนอยู่ ห้าพันห้าร้อย ตันเท่ากับว่าจีนจะกระโดดขึ้นมาเป็นอันดับสองของโลกทันทีและเป็นรองแค่สหรัฐที่มีอยู่ แปดพัน กว่าตันครับสหรัฐเนี่ยถือครองทองคำตุนไว้เป็น reserve มากที่สุด แปดพัน กว่าตันถ้าตามตัวเลขนะอันดับสองเนี่ยเยอรมนีประมาณ สามพัน กว่าตันก่อนหน้านี้จีนมีแค่หลักร้อยแต่จีนตุนต่อเนื่องยาวนานในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาจนตอนนี้เขาบอกว่าเขามีประมาณ สองพันสามร้อย แต่นะครับทางออสเตรเลียนิวซีแลนด์แบงก์เนี่ยมองว่าไม่จริงอ่ะจีนน่าจะมีประมาณ ห้าพัน กว่าลองคิดภาพถ้าจีนมีแบบนี้เท่ากับว่าจีนมีทองมากเป็นอันดับสองของโลกคำถามก็คือแล้วจีนเอาเงินจากไหนมาซื้อจริงๆจีนเขารวยอยู่แล้วเขามีเงินอยู่แล้วแต่ถามว่าทำไมต้องซื้อเยอะขนาดนั้นด้วยเออปรับพอร์ตอะไรขนาดนั้นกับชาติจีนคำตอบก็คือการเทขายหนี้หรือว่าพันธบัตรสหรัฐนี่แหละครับข้อมูลจากกระทรวงการคลังสหรัฐชี้ว่ายอดการถือครองพันธบัตรของจีนลดลงเหลือต่ำกว่า เจ็ดแสน ดอลลาร์สหรัฐหายไปเกือบครึ่งหนึ่งจากจุดสูงสุดในอดีตที่จีนนะครับเคยครอบครองพันธบัตรสหรัฐมูลค่านะครับกว่าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐถามว่าเอ๊ะทำไมจีนถึงตัดสินใจลดเออพันธบัตรสหรัฐซึ่งมันมีดอกเบี้ยนะแต่มาตุนทองคำจีนไว้แทนนะครับหรือว่าเชื่อในทองคำเป็น safe haven มากกว่าหลายคนถามว่าทำไมจีนถึงเลือกทำแบบนี้ก็อย่างที่บอกไปครับจีนวางแผนใหม่เลือกแล้วว่าที่จะปรับกลยุทธ์นะครับเน้นทรัพยากรที่จับต้องได้โดยเฉพาะกลุ่มโลหะเข้ามาตุนไว้แล้วจีนก็มีตุนไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วพูดง่ายๆว่าทยอยปรับกลยุทธ์เขาเริ่ม เก็บน้ำมันก๊าซแร่ธาตุที่เป็น rare earth ยูเรเนียมนะครับโลหะหนักและแน่นอนครับทองคำซึ่งเป็นแร่หายากรวมถึงโลหะเงินด้วยในมุมมองการเมืองมีการวิเคราะห์ที่น่าสนใจว่าถ้าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอยากจะงัดข้อกับโดนัลด์ทรัมป์จริงๆการถือครองหนี้สหรัฐเยอะๆไว้ขู่เทขายน่าจะเป็นแต้มต่อที่ดีกว่าเหมือนที่เคยทำมาแล้วแต่ตอนนี้หลายคนบอกว่าการที่จีนเลือกทิ้งพันธบัตรแล้วไปถือทองแสดงว่าอีกมุมหนึ่งจีนอาจจะกำลังกังวลเรื่องความเสี่ยงด้านเครดิตของสหรัฐเองหรือพูดง่ายๆกลัวว่าสหรัฐจะไม่มีปัญญาจ่ายหนี้จีนหรือในขณะหนึ่งก็อาจจะกลัวว่านะครับสหรัฐจะเบ่ง พูดง่ายๆว่าจะไม่ยอมจ่ายหนี้จีนเหมือนที่มีการอายัดทรัพย์สินของรัสเซียอะไรประมาณแบบนี้นั้น เพราะฉะนั้นจีนก็อาจจะต้องมีการปรับกลยุทธ์หรือปรับพอร์ตยักษ์ของตัวเองนะครับ อีกมุมหนึ่ง มีคนวิเคราะห์ด้วยว่าอาจจะเพราะว่าจีนทางเลือกเหลือน้อยลงครับ เพราะว่าเพิ่งลงทุนมหาศาลกับโครงการ One Belt One Road หรือว่า หนึ่ง แถบ หนึ่ง เส้นทาง ซึ่งลงทุนไปมหาศาล แต่ผลตอบแทนยังไม่ได้กลับมาเปรี้ยงปร้างอย่างที่คิด แม้ว่าจริงๆแล้วทองคำเนี่ยมันไม่มีดอกเบี้ย มันไม่ได้สร้างรายได้รายปีเหมือนหนี้อื่นๆ หรือว่าเหมือนพวกพันธบัตรสหรัฐนะครับที่มันมีระยะ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแบบนี้ใช่ไหมแต่นะครับทองคำมันมีมูลค่าเพิ่มในระยะยาว และมันก็เป็นหลุมหลบภัย มันเป็น safe haven ชั้นดีที่จีนเลือกจะปรับเข้ามาเสริมพอร์ตในตอนนี้ สรุปสั้นๆ จีนเดิมพันหมดหน้าตักกับการถือครองทรัพยากรจริงมากกว่ากระดาษ ที่เป็นสัญญาการเงินจากสหรัฐ เพราะฉะนั้นใครเป็นนักลงทุนจับตาดูเทรนด์นี้ครับ เพราะยิ่งยักษ์ใหญ่จีนขยับพอร์ตระดับนี้ ตลาดการเงินโลกสะเทือนระยะยาว และตลาดทองไปต่ออีกยาวแน่นอน